เตือนค่ะ ไทยคุมเข้ม ใครอยู่ในพื้นที่เหล่านี้บ้าง ระวังโรคแอนแทรก ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เนื่องจากล่าสุดนะคะ กรมปศุสัตว์ของเรานะคะ ได้ออกมาเตือนภัยค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดเขตพรมแดนนะคะ และก็ลาวค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ ในแถบของประเทศลาว มีการระบาดของโรคแอนแทรกหรือโรคติดเชื้อทางแบคทีเรีย ซึ่งมาจากการบริโภคอาหารค่ะ และตอนนี้ทุกคนเชื่อไหมคะว่าจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อแบคทีเรีย จากการรับประทานเนื้อดิบวัวดิบ เนื้อหมูดิบ และเกิดติดเชื้อแบคทีเรียจำนวนมากขึ้น ซึ่งในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ พบการติดเชื้อแบคทีเรียประมาณ 6 ราย และณตอนปัจจุบันนี้เพิ่มขึ้นมากกว่า 50 รายด้วยกัน ซึ่งตอนนี้พบที่เขตจำปาสักค่ะทางตอนใต้ของลาวนั่นเอง โรคแอนแทรกหรือชาวบ้านอาจจะเรียกว่าโรคกาลีนะคะ หรือโรคติดเชื้อทางแบคทีเรียนะคะ จะติดต่อโดยจากสัตว์สู่คนค่ะ การแพร่ติดต่อโรคนะคะ คนสามารถติดต่อได้โดยการสัมผัสหรือการหายใจเอาสปอร์ของเชื้อแบคทีเรียที่ติดอยู่ตามพื้นดินหรือติดอยู่ตามสัตว์เข้าไปทำให้ติดเชื้อ หรือจากการรับประทานอาหารค่ะ เนื้อวัวดิบ เนื้อหมูดิบ ซึ่งสัตว์เหล่านี้ตายมาโดยไม่ทราบสาเหตุนั่นเอง อาการของโรคแอนแทรกค่ะ บริเวณผิวหนังจะเริ่มจากอาการคัน ต่อมาจะเริ่มเป็นผื่น เป็นตุ่ม และเป็นตุ่มพองน้ำใส ประมาณ 2-6 วันค่ะ ตุ่มจะยุบบวมลง แล้วก็จะมีแผลคล้ายๆเหมือนแผลบุหรี่จี้ค่ะ แผลบริเวณผิวหนังจะพบบริเวณคอ แขนขานะคะ แผลส่วนมากจะไม่ปวดค่ะ แต่ถ้า มีอาการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อน แผลจะค่อนข้างมีอาการปวดมากค่ะ โรคแอนแทรกที่ติดเชื้อทางเดินหายใจ ลักษณะที่ไม่รุนแรงมากก็จะเหมือนมีอาการไข้ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ บางรายก็จะมีเจ็บแน่นหน้าอกหายใจเหนื่อยค่ะ ลักษณะจำเพาะต่อมานะคะ เกิดการหายใจนะคะ ติดขัดแบบเฉียบพลันค่ะ หายใจเหนื่อย หายใจมีเสียงดัง มีเสียงสไตรดอร์ แล้วก็เกิดภาวะออกซิเจนต่ำลงค่ะ บางรายช็อกตัวเขียว อาจจะเสียชีวิตได้เลยนะคะ ซึ่งเมื่อเกิดการติดเชื้อของทางเดินหายใจก็จะส่งไปฟิล์ม chest หรือเอ็กซเรย์ปอด ก็จะเห็นว่าช่วงกลางของอกค่ะ จะมีการขยายกว้าง แล้วก็ตามภาพก็จะเห็นว่ามีน้ำท่วมปอดนะคะ หรือว่าท่วมเยื่อหุ้มปอด ซึ่งอาการค่อนข้างรุนแรงนะคะ ต้องรีบรักษาให้ทันท่วงทีค่ะ ไม่งั้นคนไข้อาจจะเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วค่ะ เมื่อเราเกิดอาการดังกล่าววิธีการรักษาที่ดีที่สุดคือรีบไปโรงพยาบาล ไปถึงคุณหมอจะเช็คอาการนะคะ ถ้าเข้าขั้นว่าเป็นโรคแอนแทรกของผิวหนัง วิธีการรักษาที่ดีที่สุดคือการจ่ายยาเพนิซิลลิน หรือเป็นยาฆ่าเชื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งรับประทาน 5-7 วัน ห้ามขาดยาเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในการรับประทานอาหารหรือบริโภคอะไรบางอย่าง อยากให้ทุกคนเน้นสุขลักษณะความสะอาดนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ เพื่อลดการติดโรคเชื้อแบคทีเรียค่ะ